แรกวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบรรยากาศการเลือกตั้งที่จังหวัด
ระนองนะครับไม่ใช่ชุมพรนะระนองนะนายสุพจน์ภูเก็ต
ระนอง
ขจรนะครับก็แน่นอนแล้วครับนะก็ลงพื้นที่เยี่ยมหน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนพิชัยรัตนาการมีหน่วยเลือกตั้ง7หน่วยนะครับพร้อมด้วยนายประกาศสิทธิ์พรประสิทธิ์กับปลัดจังหวัดระนองนะนายอำเภอเมืองระนองเจ้าหน้าที่ตำรวจปกกตสุภาส่วนเนี่ยท่านสุพจน์ภูติเกียรติขจรนะครับผู้ว่าการจังหวัดระนองแก้บอกการเลือกตั้งสอบจระนองในครั้งนี้นะนายกเขาเลือกไปแล้วแหละ
ค่ะ
นะครับก็มีการวางแผนไว้กันอย่างดีเลยครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะคุณตาคุณยายเตรียมพร้อมมาใช้สิทธิ์ลูกหลานพามาซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีประชาชนรับรู้ถึงหน้าที่พลเมืองออกมาใช้สิทธิ์กันมากนะครับ
ค่ะสำหรับการเลือกตั้งของจังหวัดระนองค่ะก็เป็นการเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะเพราะว่านายกเนี่ยเลือกกันไปแล้วค่ะก็มีคนที่ว่าใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางจังหวัดระนอง5อำเภอเนี่ย130,000ว่าคนค่ะแบ่งเป็นชาย 68,000 ว่าคนยิ่ง 69,000 ว่าจำนวน224หน่วยเลือกตั้งค่ะก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมือง99หน่วยแล้วนะ แล้วก็กระบุรี72หน่วยค่ะมีละอุ่น29หน่วยกระเปอร์23นะคะสุขสำราญ21นะคะอ่ะนี่ก็คือภาพรวมของจังหวัดระนอง
ก็ระนองนะครับก็เหลือแต่สอบจและนายกก็ได้นายกเบ้งไปนั่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ